รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จ กดติดตามช่องใหม่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ก่อนทันทีที่มีคลิปใหม่นะครับ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริง และคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับที่แชร์เตือนกันว่าการเก็บเจลแอลกอฮอล์ไว้ในรถ ความร้อนจะทำให้แอลกอฮอล์ระเหย ประสิทธิภาพและความเข้มข้นจะลดลง ไม่สามารถฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบเรื่องนี้กับผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีที่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ เก็บเจลแอลกอฮอล์ไว้ในรถ ความร้อนจะทำให้ประสิทธิภาพลดลง จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือปกติแล้วอะค่ะ แอลกอฮอล์ที่จำหน่ายทั่วไปในท้องตลาดเนี่ย ก็จะเคลมว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ แต่ถ้าเราเก็บไว้ในรถ ตัวแอลกอฮอล์จะระเหยง่ายกว่าน้ำ ง่ายกว่าเจล เพราะฉะนั้นเมื่อแอลกอฮอล์ระเหยไปประสิทธิภาพจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะลดลงลงมาต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ไม่สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้
เกี่ยวกับการจอดรถตากแดดด้วยหรือเปล่าครับ
อุณหภูมิรถเนี่ยค่ะ ต่อให้จอดไว้ในร่ม ในที่ร่ม ก็อุณหภูมิค่อนข้างสูง ก็จะทำให้เอทานอลระเหยออกไปได้ ยิ่งอุณหภูมิสูง ก็จะยิ่งระเหยได้เร็วขึ้น จอดตากแดดเนี่ย เท่าที่มีการรายงานก็คือจะอุณหภูมิถึง สี่สิบห้า หรือ เจ็ดสิบ องศา ในกรณีที่รถไม่ติดฟิล์มนะคะ เจ็ดสิบ องศาเนี่ยใกล้กับจุดเดือดของแอลกอฮอล์ของเอทานอลมากเพราะนั้นมีโอกาสที่จะทำให้การระเหยเนี่ยเยอะขึ้น ในกรณีที่ไม่ได้ปิดฝานะคะ แอลกอฮอล์จะสามารถระเหยได้ภายในระยะเวลาที่รวดเร็วและที่อุณหภูมิต่ำๆ อย่างที่อุณหภูมิห้องเนี่ยค่ะ เปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ยค่ะ ก็จะระเหยได้ง่ายเหมือนกันค่ะ ถ้าเราเปิดทิ้งเอาไว้เราจะเห็นเลยว่าก็หายไปหมดเลย ถ้าปิดฝาแน่นหนาเนี่ยโอกาสระเหยก็จะลดลง
ถ้าอย่างนั้นปิดฝาให้สนิทเก็บไว้ในรถก็ไม่ระเหยแล้วใช่ไหมครับ
ก็จะระเหยค่ะ มันก็จะมีจุดที่สามารถระเหยออกมาได้ ด้วยโมเลกุลของเอทานอลเองเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ มันสามารถกระจายออกมาจากตรงรอยต่อระหว่างหัวจุกที่ไว้เป็นตัวกดสเปรย์หรือตัวกดเจล ตัวนั้นก็จะทำให้ระเหยออกมาได้ คือถ้าเป็นภาษาวิทยาศาสตร์เขาจะมีคำว่าความดันไอ ก็คือไอของแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ จะดันออกมา
แต่หลายคนเก็บเจลแอลกอฮอล์ไว้ในรถก็ยังเห็นมันปริมาณเท่าเดิมนะครับ
เจลยังอยู่ แต่ว่าแอลกอฮอล์จะระเหยไป ก็จะทำให้ประสิทธิภาพลดลง ปริมาณแอลกอฮอล์อาจจะไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพอะค่ะ
ส่วนวิธีการเก็บรักษาเจลแอลกอฮอล์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำดังนี้
เราควรจะเก็บรักษาพวกเจลแอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์พวกนี้ค่ะ ในอุณหภูมิปกติและปิดฝาให้สนิท เพื่อที่จะป้องกันการระเหยของเอทานอลของแอลกอฮอล์ที่เราใช้ ถ้าเก็บเอาไว้ในที่ร้อนเนี่ย ก็ควรจะใช้ให้หมดอย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นไปได้ก็คือแบ่งแบ่งออกมาใช้ให้ปริมาณน้อยๆ แล้วขวดที่เก็บเอาไว้ก็คือปิดฝาสนิทให้แน่น
ที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงแสงแดด
ใช้เป็นขวดทึบบรรจุแอลกอฮอล์นะคะ ถ้าในกรณีที่จะต้องวางเอาไว้หน้าร้าน หรือว่าสถานที่สาธารณะเนี่ย ควรจะใส่ขวดทึบ เพื่อที่จะป้องกันแสง ทำให้แอลกอฮอล์ระเหยง่าย แต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คือเก็บเอาไว้ในที่ร่มไม่โดนแสงแดดที่จะกระตุ้นให้แอลกอฮอล์ระเหยไปอะค่ะ
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์